สวัสดีครับพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวว่า
ซี ทุกท่านครับสำหรับมื้อนี้บ่าวแหลมสิพามาติดตาม
เดี๋ยววันนี้นะหนู
แม่นางเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะครับไปเบิ่งไปฟังนำกันครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
แม่เข้าปล่อย
แม่เพิ่นอยู่ครับผมพี่น้อง
แม่เข้าปล่อยเพราะว่าบ่อยู่กับแม่
นักคำนวณครับพี่น้องเพิ่นมาอยู่ทงอยู่ทาคักๆเลยพี่น้อง
โอ้โหตัวเลียตัว
ครับ
เจ็บว่านู่นนั่นนี่เนาะ
มาเบิ่งนำกันครับว่าแม่นางเงินล้านเพิ่นสิให้เฮา
อัน อันเย็นจิตพรทวีนี่
แม่
ตัวเลข
ก็โทร
แม่
แนวทาง
เข้ามา
แล้วอ่ะ
ฮะ
ครับ
แม่แม่สวัสดีครับครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีครับผมครับผมครับ
ครับผม
จ้า
ครับครับ
จ้าโชคดีโชคดีเด้อ
สวัสดีครับแม่นางครับผม
โอ้ยแม่นาง
สองงวดเข้ามาแล้วงวดนี้ล่ะบุม
สองงวดเขา
อืม
แมนเจ้าไปอยู่ใส
สองงวด
โอ้ยผมข้าจะไปตามทั้งสกลพุ่นแหม
อืม
กับทั้งทีมงานกันเมื่อนี้ได้ได้โอกาสมาทั้งที
โอ้แม่เราคำนวณเองบ่ครับ
จ้าเลขคำนวณเองเถอะดิ
โอ้เลขคำนวณน่ะผมมักเลย
เดี๋ยววันนี้ก็ขอสิเศร้านะบอก เอฟ ซี น่ะเขาบ่มาตามเป้าแม่นบ่หนูบ่บ่แม่นบ่แม่นเจ้า
บ่
อืม
มากันคุณแม่
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งแม่คำนวณพร้อม
เอานี่ก่อน
อ่ะแม่คำนวณไปสดๆร้อนๆกันพี่น้องที่ครับผม
ครับมาเบิ่งครับ ตัวเลขสดๆ
เอางวดมื้อนึงหั่น
เอาปากกาแง่เนาะ
มุเจ้าได้มาแตาใส่บ่ปากกาใหญ่ข่อยบ่มัก
คุณแม่ นี่เป็น
บ่
บ่งวด
แล้วค่อยลอกอีกทีหนึ่ง
หยังคือว่ามักของใหญ่แม่
บ่บ่ข่อยบ่มักของใหญ่ตัวข่อยมีผัวฝรั่งข่อยก็บ่มักของใหญ่
อืม นี่ผัวตัวน้อยๆ
อืมตัวใหญ่ซื่อๆเยอะอีหวน
เออ ผู้มืออยู่นำกันอยู่
อย่ามาถือถือแม่เด้อ
ครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซีเพิ่
อืม
ผมเคยเห็นแม่
นเข้าใจครับ
เอาเขียนเขียนไปนั่งเขียนไป
อยู่
ครับ
ตัวใหญ่ๆมา
เห็นในคลิปอยู่
นะคะ
เอานี่ครับพี่น้องที่ครับผม แม่คำนวณไปนํนะครับพี่น้องเพราะว่า
อืม
ขึ้นเรียนขึ้นเด้องวดนี้เด้อ
เลขคำนวณของคุณแม่ ครับขึ้นข้างขึ้นแม่
ทางขึ้น
ขึ้นสิบสามค่ำ
ครับ
แม่ว่าสิกินข้าวแต่เรียบ โอ้ยห่อนไหนนอนบ่ได้เนาะนาย
ครับ
ครับผม
บัดนี้อั่นว่าสินอนมันก็นอนบ่ได้
แม่ยัง
แม่นางแม่นาง
แม่นางเงินล้าน
แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอ๋อ
แม่นาง แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์
เออหรือสิเขียนชื่อจริงก็ได้นางปทุมมาคำไฮ
เออแม่
แม่ครับ
เอาแม่นั่ง
แม่นางเงินล้าน
เอาแม่นางเงินล้าน
แม่นั่งเงินล้านนี่แหละ
แม่นางเงินล้าน
แม่นางเงินล้าน
เพราะเอฟ
อืม
ซี
เออ
เออ
เพิ่นเคยรู้จักแล้วนะ
ครับแม่นางเงินล้าน
แม่น
พอแต้มเตรียมในหน้าจักสวยงามแม่
โทรมา โทรศัพท์แม่เสียหนูมันบ่มีเสียงแม่ไปเสียสองร้อยเสียลูกเขา
ครับผม
แม่นางเงินล้าน
เอาครับผมแม่นางเงินล้านงวดนี้
งวดที่แล้วเขา
แม่จะให้กันตัวใดกันพี่น้อง
เขา
งวดที่แล้วเขาตัวใด
สองงวดสองสองงวดติดกันเลยเด้
เขาสองงวดติดละติ
เออสองงวดติดแล้วครับ
จ้า
อันงวดที่แล้วเขาตัวใดแม่
เดี๋ยว
สิบเจ็ดหนึ่งหรือศูนย์หก
แม่นี่ก็นึกว่าเจ็ดเอา อ่าแม่ให้สิบหกกับสิบแปดเนาะไปนะนี่ได้เฮ็ดไว้นะ สิบหกเมษายน
ครับ
เดี๋ยวกันเด้อโอ้ยก็บ่โทรมาก่อนดิ
<laughs> จับจุดสิแล้วค่อยแม่น
อืมจับจูดโรดวันย่ำไหนก็ได้ย่ำไหนก็ย่ำนั่นเนาะ
ใช่ไหม ใช่เป็นโคมเหงนะแม่เนาะ
อืม
มีเต็งกัน
ก็เหมงเบ็บติ่งคักคักวัน
โอ้ยมาแล้วก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวเลขแนวทางครับแม่
แม่นก็แม่นอยู่เลขคำนวณแม่นี่นะ ถ้าสมมุติว่าเฮาว่าตัวกันเฮาว่านู่นนั่นนี่กันนะมันเข้าทีเดี๋ยวบางปีที่แล้วดูคุณพ่อเข้าหมดปีเนาะนาย
ครับ
ครับผม
อืม
เข้าหมดปีอีหลีอีหลอดิขนาดเขาบ่กล้าวางเงินแสนหนึ่งนั่นทุ่มทีนดิ
โอ้แต่อ่อนซ่อนเนาะ
โอ้
เขาเจ้าส่งมาให้เท่าละพันสองพันเนาะนายเท่าละห้าพัน
ครับผม
อืม
เท่าละนู่นนู่นนั่นนี่มันนี่เขาตัวข่อยวันนี้
โอ้เด็ก เด็กคุณแม่เขาบด
เข้ามาตลอดเถอะดิ
เขามาตลอดปีจนแม่กล้าว่างประกัน
อืม
อืม
นะครับ
บ้านนี้นะบอกเป็นจังไหนเป็นจังไหนเขาตัวเขาบ่ซื่อสัตย์ต่อข่อย
โอ้
บ่เป็นหยังแม่
โอ้เขาบ่ซื่อสัตย์
บุญกุศลมันสิ
บ่เป็นหยังคุณแม่
แตกโป๊ะงวดปีนี้
อืม
บ่เป็นหยังเอาไหม
แหละแม่ ครับปีนี้ล่ะ
อืม เอาให้แม่นๆเอาให้
คนเฮา
ครับ
ปังๆอยู่
เออ
ให้
แม่อืม
ขอให้ปังๆมันโลด
ปังๆพี่น้องเอฟ ซีของบ่าวแหลมนี่บ่มีผู้ใดขี้ร้ายจักคนพี่น้อง
เอาแม่เห็นอยู่ที่ YouTube แม่ก็เบิ่งอยู่ที่
ครับ ครับ
ครับ
YouTube
ครับผม
เพิ่นมีแต่สาย
อืมดู
กับทีมงานรวยหลายบ่มีผิดหวังคุณแม่
บุญ
เอาคุณแม่จับให้บนตุกวิ่งปิดล่างเรียกวิ่งแล้วก็จับคู่ครับ
เอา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 อันนั้นโลดเนาะเอาวิ่งโลดเนาะ
ครับ
ครับผมเอา
ครับ
เอาวิ่งโลดมัน
วิ่งได้ครับผมแม่
อืม วิ่ง
วิ่งนี่ส่วนใหญ่เป็นบนเป็นล่างหรือแยกแม่
จ้าจ้าแยกตัวเนาะ
แยกบนแยกล่างหรือเปล่าแม่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
แมนแมน
โอ
ของเด็กคุณแม่
แมนแมนเอา
้
เด็กคุณแม่นี่บนคือบนล่างคือล่างได้เด้
วิ่ง บนห้าบ่มีร่องเนาะหนูเนาะโอเคไหม
ครับผม โอเคครับผมเอาวิ่งห้า
หือ
วิ่งบนห้า
บน
เด่นบน
เด่น
เด่นห้าไม่มีรองเป็นสองรองใคร
บน เด่นบนห้า
อ่าไม่มีละอ่ะไม่มีเนาะเดี๋ยววันนี้อันล่างล่างอ่ะ
ครับผม เอาจับจับคู่บนก่อนแม่
บอเดี๋ยวให้มีเนาะแม่แม่นี่ก็
โอ้โอ้ให้ ล่างก่อนตี
ล่างล่าง
ว่า
แปด
ครับผมโอ
ล่างแปด
้
ล่างแปดล่างแปดนะพี่น้อง
ล่างแปด เลขที่สวยงามพี่น้องที่ครับผม
เลขที่สวยงามล่างแปด
เด่นแปด
ครับ
ครับผมเด่นแปด
ล่างวิ่งแปด
อืม
คุณแม่นี่ให้วิ่งบนตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียวนะครับสำหรับเลขวิ่งเนาะ
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาเออสถิติเลขมาเบิ่งก่อนว่า
นะครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซีครับตัวเลขแนวทาง
เดี๋ยว
บ่มาตามแล้วโดดบ่
แม่เพิ่น วิ่งมาที่ห้าครับวิ่งแปดได้พี่น้องบนห้า
ไม่ได้มาตามหลายงวด
อันนี้มาอันนี้อันนี้มาอันนี้มาทายเราสามเที่ยวเลย
ล่างแปดครับผม ครับ
ให้มาทายสาม
สามเที่ยวที่มานี่
บัดนี้เฮามา
ส่วน
ครับพี่น้องเอฟ
คันมาส่วนนี้ก็มามือเดียว
ซีครับผมครับ
คือจบโลด
เอามา
เบิ่งเอารถพี่น้อง
อันนี้เป็นหยังจังบ่
ไป
มากัน
อยากมา
หาพ่อจิตไปหาพ่อแก่นดงนคร
หลายช่องวันนี้ครับ พ่อแต้มพารวยเก้าแปดเพชรพารวย
มันห่างกันเลยบ่อยากมาแต่ เก้าแปดมาแดนพูน
พ่อใจดีครับพี่น้อง
ฮอดอำเภอเพ็ญเลยอำเภอเพ็ญก็ไป ว่ามันมันไกลกัน
วันอังคารแม่นบ่คะ
ครับผม
ครับวันอังคารครับผม
วันอังคาร
ตำราแม่ตำรามาแต่บ่เห็นเนาะครับตัวน้อย
ห้า
ตำราคัมภีร์เทวดาเนี่ย
อืม แม่เราบ่มักปากกาใหญ่เขียนมัน
บ่บ่ข่อยบ่มัก
ครับผม
อืม
มันบ่นั่นตัว
ครับ ครับผม
เด่นห้า
เอา ค่อยลอกเอากันพี่น้อง
อืมค่อยลอกเอา
นี่
ครับพี่น้องเบิ่งไปคร่าวๆก่อนครับคอยลอกครับ
เบิ่งสดๆร้อนๆเพราะแม่
ห้าหนึ่งห้าสอง
คำนวณไปก่อนพี่น้อง
อืมห้าหนึ่งห้าสอง
เนี่ยมาแล้วพี่น้อง
ห้าหนึ่งห้าสองนะ
โอ้
อืม
ครับผม
ห้าหนึ่งห้าสอง
อ่ะ เบิ่งไปนำตัวพี่ก็ได้
ห้าสี่ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ด
ห้าสี่ จ้าบนเด้อนี่เด้อ
ครับบนสามเจ็ดสามเจ็ดบ่แม่คือห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
โอ้
เดี๋ยว
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ด
อันนี้ตาเนาะ
อืม
ห้าสี่ห้าเจ็ด
อืมตาเนาะที
อืม
อันนี้คือคือเลขหลักหน่วยเนาะ
ครับ
หานี่
อันนี้บน
บัดนี้ถ้าเฮาถ้าเฮาสิปล่อยเฮาก็ต้องปล่อยสามตัวจังซี่เด้อจ้าเด้อ
เออสามตัวแบบไรคุณแม่
เก้า ศูนย์ห้า
ต่อกันเก้าศูนย์ห้า
จ้าเก้าศูนย์
เลขสามตัว
เลขสามตัว
ห้า เลขสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเก้า
ว่าตู้แต่มันเป็นจังสีอีหลีนี่มนุษย์
เอากระจังหวานตัว
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าเก้า เก้าศูนย์ห้าเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจังสี่ล่ะจังไดคันสิมาเที่ยวหน้านะโทรมาหาแม่ก่อนเด้อ
ครับผม
ครับ
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าอืมเก้าศูนย์ห้าเดี๋ยวเก้าหนึ่งเก้าสองเอาย่ายนั่นกับหลานเป็นหยังบัดนี้
อืม
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์อันนี้ก็เป็นแปดมือก็ได้
เลขแปดเบ้าแล้วมันนอนเด้อพี่น้องเด้อครับ
แปด
อย่าเบิ่งเป็นตัวอื่นเด้อพี่น้องแปดคักๆแล้วนะ
เจ็ด แปดแปดแปดเบิ้ลบ่
แปดแปด มันเป็นไปได้แล้วแม่
มี
เป็น
ว้าย
โอกาส
ไปได้แม่
ครับทุกอย่างมีโอกาสเบิดแม่
เป็นไปได้ครับ
แต่ว่าเลขออกต่างวันนี่มันสิขี้ยากเด้อหนูเอ้ยอย่าว่า
อืม
ขี้ยากมากๆเลยให้ได้ให้แค่ให้ให้ให้แค่นี่เด้อไปเด้อ
ครับ
นี่แปดแปดเด้อนี่แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดแปด
ครับผม
ล่าง
เน้นอะไรบ่แม่
เน้นนะบอก
ครับผมล่าง
แปดหนึ่งแปดสาม
จ้ะแปดหนึ่งแปดสามแปดแปดเจ็ดแปดแปด
แปด หนึ่ง แปด สาม
ขั้นขั้นเลขนี่มานี่
แปดเจ็ด
อีโรดตัวหนึ่งอยู่เนาะเลขนี่
แปดแปด บ่ไปใช้หรอกแม่มันอยู่ในปลายปากกาเฮานี่ล่ะ
กาลองเน้นให้ เอฟ ซี มึงจักตัวหนึ่งสินำเนาะแม่เนาะมักส่วนตัวไป
ครับ คุณแม่ เด่นเน้นมา
ครับก็ถือว่าบ่หลายหางดอกสี่หางหนึ่ง
ครับ
ครับ แต่อยากให้แม่เน้นให้อยู่นะ
นี่วันอังคารนี่ว่าเลขมีศูนย์นี่เลขวันอังคารมันมีศูนย์วันอังคารมีศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่ล่ะมันมันเป็นปัญหาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
คันยิ่งหาศูนย์มาเก้าหาศูนย์มาบัดนี้เป็นหยังคือเป็นหนึ่งมัน
อืมนั่นตัว
คือสิมาจั่งซี้บ่อันนี่เก้าเด้อเก้าห้าหนึ่งสี่บ่
ครับผมเป็นไปได้
เอาเอาแม่
เอาเลขล่างแม่เน้นเลขล่างให้นำแหน่
เน้นเลขล่างบ่
ครับผม
ครับ
ครับผม
เลขล่างรู้วันนี้เลขล่างติดแปดแปดหนึ่งแปดสามเลขวันอังคารแปดสาม
เอาแม่วงกลม
อื
โอ้ แม่วงกลม
มา
ม
ไหมนะครับ แม่วงกลมไหมครับ
อ๋อครับผมแม่เน้น
แม่ ครับ
วงวงกลมแปดสาม
แปดสาม นะ
อืม
ครับพี่น้องเอฟ
ครับพี่น้องโอ้แปดสาม
ซีครับ
สวยสวย
เลขที่สวยงาม
สำหรับแม่นาง
มากๆเลยเนาะ
มากพี่น้องที่ครับผม
เงินล้านเนาะพี่น้องเนาะเน้นแ
อืม
เลขสวยงาม
ปดสามให้พี่น้อง
เดี๋ยว
นะพี่น้อง
สำหรับเลขล่าง
เบิ่ง บัดนี้เฮาสิติดตามกันจั่งใดบัดนี้ว่าเฮาจะเอาแบบว่าฮอดอืมมื้อมื้อ
โค้งสุดท้ายผม
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบ่แม่
โค้งสุดท้ายคือโค้งกลางโค้งบ่มาบ่
กลางโค้ง เอาเป็นโค้งสุดท้ายรถแม่ดีกว่า เพราะว่าขึ้นมา
เอาโค้งสุดท้าย
อ่าสองรอบดีกว่า
ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายก่อนออกมือหนึ่งหรือสองมือประมาณนี้
แต่ว่าแม่แม่มักตัวนี้เด้อเด็ก
ครับ
หือหือมันสิมาตัวนี้
เก้าศูนย์ห้าที่แม่ ผมก็มักคือแม่อยู่
จ้า เก้าศูนย์ห้าหือสิมาหนึ่งหางสิบ่
เออ
เก้าหนึ่งห้า
ครับก็กันไว้ก็ได้
อืมเก้า
อ่ะกันไว้
เออกันไว้เนาะ
ให้เป็นตัวกันเนาะแม่เนาะ
กันไว้เก้าหนึ่งห้า
จ้ากันไว้
เลขกัน
เดี๋ยวเบิ่งแม่จะเว้าฟังเด้อ
ครับผม
ปิดกันก่อนนู่อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อย่าเว้าเพิ่นได้ยินได้
เนี่ยว่าถึง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่นางเงินล้านเนาะครับเนาะครับเลขบนวิ่งหาครับพี่น้องสำหรับจับคู่เนาะแม่ให้มาที่ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดครับพี่น้องสามตัวนี่ครับสำหรับตัวเลขครับผม เลข เก้าศูนย์ห้านี่เป็นตัวเด่นนะพี่น้องครับตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ตัวกัน ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะที่กำลังรับชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องสำหรับตัวกันเก้าหนึ่งห้าครับพี่น้องสำหรับเลขล่างวิ่งแปดนะพี่น้องแม่เด่นให้ที่แปดสามนะครับเนาะครับตัวร่องก็มีแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดแปดครับพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่กำลังรับชมคลิป ของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ก็อย่าลืมเนาะครับเนาะอย่าลืม กดติดตามเอาไว้ครับพี่น้องจะบ่พลาดคลิปสำคัญหรือตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะที่บ่าวแหลมครับผมได้นำหาได้ติดตามกับสำนักนั้นสำนักนี้เพื่อจะเอามาให้พี่น้องนะครับเนาะได้มีตัวเลือกในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก่อนจากกันบ่าวแหลมก็ต้องขออนุญาตอำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะโชคหมานร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขออนุญาตอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้